อ่ะสวัสดี คลิปนี้ก็ เอ ดี วี A.T.V อ่านี่ ใช่ไหม เราจะมาขี่ A.T.V กันที่เขาครามพัทลุง นี่เราได้เวลาออกเดินทางแล้ว แล้วก็เราก็สามคนลูก นี่สตาฟโอเค เดี๋ยวไปกันเลยอ่ะสาจับ เออจะเอาแบบซิ่งหรือจะเอาแบบธรรมดา จะเอาแบบซิ่งหรือจะเอาแบบธรรมดา ซิ่งโอ้โหจัดไป อ้าวเถอะ พร้อมไป ไปแล้ว โอ้เยอะมาก A.T.V เขาครามพัทลุง นะครับ โอ้โห อย่างมัน นี่แหละ adventure จะไปลุยแล้วไง ตอนนี้ได้เวลาลุยแล้ว นี่จะเข้าสู่จะเข้าสู่โหมดตื่นเต้นแล้ว เอ็นตื่นเต้นหรือยัง ตื่นเต้นไหม เออ
อยากจะได้ไป
โหใจเย็นๆเขาค เข้าคิว เราจะไปแล้วจ๋า
สามชั่วโมง
ใช่
ขี่รถได้สามชั่วโมง
ใช่
ฟาร์ม
ตั้งที่เดิมเลย โอ้นี่จะ แบบนี้ก็จะ
มาตรงนี้
นี่ใช่ ลุย ลุยวู้ฮู้ วู้ฮู
ตรงนี้นี่เอง
้จ๋าดูกล้อง นี่ดูกล้อง let's go วู้ฮู้เยอะ
ซ้าย
ล้อชนล้อ ตั้งตรงกลางบี้เลยเออหน้ากระเป๋าอ่ะเออ นั่นแหละ ไม่เสียวะ ว้าวเจออีกแล้วดู ลุยเลย เจออีกแล้ว นี่ โอ้ยอย่างมัน เออ ได้ไหมแบบนั้นหรือว่าแบบเมื่อกี้ดีกว่า เออนั่นแหละ <laughs> ใช่ไหม โอ้ โอ้จ๋าห้ามกระโดดห้ามเอาขาหลุดออกจาก โอ
เออสุด
้ตรงนี้ตื่นเต้นมากเลย
อ่าอ่าอ่าไปไปไปอ่าเอาไปไป
พร้อมจับแน่นๆจับแน่นๆ โอ้อย่างมัน <laughs> อย่างมันใจแน่นใจแน่น โอ้โห อย่างมัน ตึ้ง <laughs> ชอบไหม <laughs> ชอบไหมเอาขาตั้งนี้ก็ได้นี่ขาตั้งนี้เออ ตั้งนั้นแหละเออ ได้ไหมแบบนั้น ได้ไหมแบบนั้นดีกว่าใช่ไหมเกาะแน่นๆ เดี๋ยวรอก่อน <laughs> อย่างชอบเลยสาอย่างชอบเลยเออ เอออย่างชอบเลย เออ <laughs>
เฮ้ยสองนิ้วค่ะ เออพี่
แบบนี้โอเค เออ <laughs> เออ ทีนี้ก็เข้าทางคอนกรีตต่อ
แล้วก็ไปไหนต่อ
ไปต่อมีอีกยกสูงสูง เออนั่นแหละ มันไหมลูก เออ ยกสูงหน่อย
เขาขี่ได้ตั้งแต่อายุเท่าไหร่
ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวสาโต ก็ขับได้
ตั้งแต่
แต่ว่า
ตั้งแต่อายุเท่าไหร่ถึงขี่ได้
แต่ว่านี่มันไม่ปลอดภัยไง อย่างมันอยู่เลยแม่สา
เออ
ใช่อ้วนมานี่อ้วนขับกับหมามีเลย
เหมือนเบิ้ลรถเลย
ใช่ไง อ้าวทีนี้ ไปด่านต่อไป
ขี่ไปเลย
สิ่งเลยใช่ไหมก่อนเล่นลูก นี่ ได้อยู่ โอ้ตอนนี้เรากำลัง
ก้อนหินใหญ่มาก
ตามกันหน้าไปเลยนะครับ
ไปแล้ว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 
แรงไปเลยครับแรงไปเลยแรงไปเลย
โอ้โห มาไหมสา หิวสาเดี๋ยวรอถ่าย โอ้ โอ้สา สา เอาไป ถือ ไปเดียว
คาเดียด้วย
เดี๋ยวบุกโทรศัพท์ ไปต่อเล
เลยเลย
ย
สวยไหม
ชน อ่ะตอนนี้ก็ แวะ
อ๋อนะ
พัก
ที่ตะเกียบ
เล่น น้ำตก มีน้ำตกด้วย
ด้านบนกระโดดได้นะครับนะ
นี่นะ
มีห่วงยางนะครับเดินไม่ไกลครับเดินไปสามกิโลเอง
เรามาปนกันไป ฮ่า รอไหม
ได้เล่น น้ำตกนะได้เล่นน้ำตกอีกแล้ว
แย่นะ นี่เยปันน่ะ นี่ทำไม ด้วยนี่ เห็นมาเลย
บินเป็นไปได้ไหมคะ
พักเล่นน้ำตกครับ จังหวะพัก ต้องมาเล่นน้ำตกเลย นะ เดี๋ยวไม่รู้ว่าเหตุการณ์ข้างหน้าจะเป็นยังไงต่อ เดี๋ยวไปดูด่านต่อไปคืออะไร
คาเฟ่ครับ
คาเฟ่
แล้วก็เราถ่ายรูปกัน
คาเฟ่
เดี่ยวถ่ายรูป
คาเฟ่เป็นอ่ะเดี๋ยวไปดูคิวต่อไปที่ไหน อ่ะเสร็จแล้วครับตอนนี้จาก เสร็จจากน้ำตกตอนนี้เราจะไปไหนต่อเขาบอกว่าไปคาเฟ่ไปดูกันคาเฟ่ที่ไหน
ไปคาเฟ่ไหนไม่รู้
โอเคไป หรือว่าจะเอา
ไม่เป็นไรเอาไปเถอะ
<laughs>
ไม่เบรกไม่กินนี่
กินที่ไม่เบรกไง พอไหมลูก
ศาลพระภูมิ ขึ้นไปต่อเลย
นี่ก็หลังจากเสร็จก็มาแวะคาเฟ่นี่คาเฟ่เขาไม่รู้จะซื้อทันหรือเปล่านี่คนเยอะ ไป นี่ครับ ภายในคาเฟ่ ภายในคาเฟ่ไปดูภายในคาเฟ่กันเป็นยังไง นี่แม่บอกแล้วว่าไม่รู้จะซื้อทันไหมคิวยาวเลย ไม่ยาวนะ นี่นะสั่งแล้ว คาเฟ่ใช้ได้เลย แก แต่ว่า บริเวณคาเฟ่ ก็ใช้ได้อยู่ โอเคครับ เรากำลังจะเดินทางออกจากคาเฟ่แล้ว หลังจากที่เรากินน้ำไม่ทันได้ดูดก็หมด <laughs> ก็จะพาไป ถามแล้วเมื่อกี้นะถ่ายถ่ายรูปที่ทางน้ำล้นไปถ่ายรูปที่ทางน้ำล้นกัน
อยากขี่กลับบ้านแล้วด้วยนะ
โอเคเดี๋ยวไปกันเลย ถ่ายรูปที่ทางน้ำล้นเฮ้ยลงเหวอีกแล้ว ลงเหวอีกแล้ว นั่นไงลงเหวอีกแล้ว
ของกล้องครับของกล้อง
เอายืน เย้ เย้
โอเคเชิญด้านหน้าเลยครับ
เย้ไปต่อเลย
เชิญด้านหน้าเลยเชิญด้านหน้าเลยโอเค โอเคด้านหน้าเลย
เรือจมน้ำเย้
เชิญสัตว์
น่าจะ จบแล้ว
มือ
จับน้ำ จับน้ำพุกไปเลยนะ
ไปทางไหนล่ะ
ครับไปเลยไปเลยครับ
จบทริป อ่า A T V
สุดยอด
สุดยอดนี่เอาคุ้ม
สุดยอดสุดยอด มาฮะไม่เสียเที่ยว
รอจองตั๋วครับ เดี๋ยวจัดไปรอจองตั๋ว เออ รอจองตั๋วได้เลย